สวัสดีครับผมอยู่กับผมเก้าเก้า เจอกันที่เกมนี้ครับคุณผู้ชม Sweet Bonanza ธรรมดาครับคุณผู้ชมรอบนี้ ขอจัดแบบธรรมดาหน่อยแล้วกันนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับคุณผู้ชม ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับไม่ไหวก็ อย่าฝืน นั่นแหละ ไหลไปก่อนเลยร้อยหน่วย มีตัวเลือกเพียงแค่ ตัวเลือกเดียวครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่เหมือนกับพันหน่วยครับมีสองตัวเลือกแต่อันนั้นมัน two in one ไงแต่นี่มันคือ เลือกได้อันเดียว ถ้าลั่นก็ลั่นเลยแต่อันนี้มาเองครับขอบคุณครับเฮียจัดไปครับผมรอบนี้มาเอง ไหลอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ว้าวว้าวเอาเรื่องเอาเรื่อง ไหลดิเออต้องอย่างนั้นดิ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด บึ้มไปครับผมรอบนี้ ขอบคุณครับ มีรอบมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยเอาดี สิบแปดครับรอบนี้ไหลเลย ไม่ไหล ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือดิ นี่เป็นไง แปดครับ บึ้มไปดิครับ โอ้รู้งี้ นี่ไงร้อยหน่วยเรียบร้อยครับคุณผู้ชม อือหือเอาเรื่องจัด โอ้โห สุดจัดครับเฮีย บึ้มบั้มเลยนะครับผมรอบนี้อ่ะคุณผู้ชม ร้อยหน่วยหล่นลงมาครับคุณผู้ชม เรียบร้อยขึ้นมาที่หกหมื่นหน่วย มันต้องอย่างนี้ ไหลเองครับ ไหลเองก็มาอยู่นะเนี่ย แต่ก็โอกาสไม่มีแบบนี้บ่อยๆครับคุณผู้ชม นานๆจะเจอทีนึง แต่ถ้าเจอก็ ดี มารอบนี้จัดไปครับหมื่นหน่วยขอซ้ำนะ แต่เมื่อกี้มาเองครับรอบนี้ซ้ำไม่รู้จะมาหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มันมาเองแล้วนะครับรอบนี้ผมขออุดหนุนหน่อยนะว่าจะบึ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่า เออ ไหลไปครับเฮีย ไหลมาอีก ไหลมาหรือเปล่าโอ้โหมาอยู่ครับคุณผู้ชมสองรอบติดครับ แต่รอบนี้ไหลเบา เออไหลเบาครับคุณผู้ชม อืม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ไหลหรือเปล่า โอ้ ตึงเปี้ย ไม่มาแล้วครับคุณผู้ชม โอเคครับก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับ มีเซอร์ไพรส์ ก็ กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์เกมอะไรที่ชอบ ของ พี พี มาหนึ่งเกมนะครับตอบคำถามตรงข้างล่างนะครับ วันนี้ วันที่ยี่สิบห้าครับผม ยี่สิบแปด ประกาศหน้าเพจครับคุณผู้ชมประมาณนั้นครับคุณผู้ชม คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าเกมอะไรที่ชอบของ พี พี โอเคครับคุณผู้ชมตามนั้นครับ